สามีไงครูกันมาช่วยน่ะ
เดี๋ยวอีแม่ใหญ่เลาก็มาล้างมานึ่งเอาดอก
เว้ยไงไปแขกไปขาแล้วครูไปเอ็นขนมเจียงกับผู้ใหญ่แค่นั้นน่ะ
โอ้ย เลาจั่งนึ่งข้าวแซ่บ
คันนั้นบักเก็บไว้อยู่ต้องลิ้นให้มันได้ซะก่อน
เนี่ย ฟังนิทานแล้วก็สิแต่งบักเก็บ
เขาเขาเขาเลยเขาเลยเขา ที่ย้ายหนีจากประเทศไทยแลนด์ มันหากินยากแค้นมันหาแต่ลำบากโอ้ยจากร้องเพลงอย่างบุครู
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เออ
จะเห็นแต่มันตกแล้วล่ะ
ว่าไง
โอ้ยมาหานี่ล่ะนี่เอาอันนี้มาให้น้ำนี่
เอียง
เครื่องดื่มบุญจันทร์
แซ่บแซ่บเด้
หวานตลอด
กินได้ปะกินได้ปะ
กินได้ตัวเนาะว่ากินได้บ่เอามาให้เด้
อืม ต้องไปโรงเรียนหมดครู
บ่บ่มื้อนี้บ่ไปดอก
ขี้คร้าน
เอาไปไหนแม่งไปไงมันมีเขียว
โอ้ย ยากลูกยากหลานอีก
เขียวกัดนะ
เจ้ายำได้บ่
เว้ยบ้านพ่อครูบอกให้ยำน้ำนะ อืม
บ่เหลือจักเล่มแหน่บ่
อืมบ่บ่
ได้แล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
กินเลย
อ้าว ตายแล้ว
ว่าสิให้เจ้ามา เล่านิทานสู่ฟังหว่า
มีการยัง
นี
อยากฟังนิ่ทานแหมจ้า
เรียงได้ก็เว้าโลดนะจะเว้าม่วนๆเด้เดี๋ยวขอยเล่นบักเก็บท่า
วันนี้ครับวะ
เออนิทานนั่นล่ะ
เอาว่ากับว่า แลกเปลี่ยนกันกับน้ำดื่มเนาะโอ้ย นั่งใส่เนาะ
นั่งนี่แล้วพ่อใหญ่
เอ๊ะ
ฟัง
อิวอิวอิว ไปตัวไม่ไปแย่นี่ไป
เอาหยังอะจ้า
เก้าอี้เก้าอี้
อยากอีหลีเนาะ
อืม
เห็นบ่แล้วสิตายจ้อยนั่นน่ะฟ้าวมาเอาเก้าอี้ก็เลยบ่เก็บมันสิตาย
อยากฟังนิทานซื่อๆดอกไส้
เออปวดหลังปวดเอว
เอา
ปวดหลังปวดเอวนี่คุณมียาดีไหมครู
ดี แอล ซี หั่นตั่ว
บ่ ของผู้ใด
นี่เดี๋ยวซี่ของบริษัท
เขาขายทั่วไป
เต็มอยู่
อืม
ฟังบ่วิทยุน่ะ
จะเลี้ยว
ที่ มันจังสั่นล่ะ
กูยังบ่ค่อยได้ฟังเนาะ
เออว่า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 ถอนนิทานน่ะนะฮะ
ว่า
เออ
เอา ฟังตั้งใจฟังแล้วบัดนี้
เออตั้ง
ฟังเราครูสองคนมาล้างถ้วยนะ อีหนึ่งล้างถ้วยอีหนึ่งหนึ่งเข้า สามีไงครูกันมาช่วยน่ะ
เดี๋ยวอีแม่ใหญ่เลาก็มาล้างมานึ่งเอาดอก
เว้ยไงไปแขกไปขาแล้วครูไปเอ็นขนมเจียงกับผู้ใหญ่แค่นั้นน่ะ
โอ้ย เลาจั่งนึ่งข้าวแซ่บ
คันนั้นบักเก็บไว้อยู่ต้องลิ้นให้มันได้ซะก่อน
เนี่ย ฟังนิทานแล้วก็สิแต่งบักเก็บ
เขาเขาเขาเลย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  ฟังในข้างที่จะบอกฟัง
เว้ามาอยากฟังแล้ว
ตั้งใจฟังเด้อ
เออตั้งใจคือหยังเนี่ย
เออ มีนายพรานผู้หนึ่ง
เออ
แกลงจากรถ แกไปเห็นเงาอยู่กลางทุ่งนา บาดนี้ตาเพิ่น หน่วยตาเพิ่นก็เลยเลือกไปเห็นไอ้ กระต่าย กระต่ายตัวนั้นมันกำลังกินหญ้าอ่อนอยู่
เอ้า กระต่ายคือกินหญ้าอ่อน มีแต่งัวเดะล่ะกิน
เว้ยกระต่ายมันก็กินเป็นคือกันอะไรหญ้าน่ะฟังถึงเวลาบ่อยฟัง เห็นมีเสียงยังเป็นไออยู่
กินหญ้าอ่อน
เดีย
เออบานี้ นายพรานเห็น ก็เลยไล่จับ แต่ว่าเพิ่นมีปืนคู่ใจเพิ่นอยู่เหน็บอยู่แอว อืม เหน็บอยู่แอว เพิ่นก็เลยไล่จับกระต่าย เพิ่นก็เลยไล่จับกระต่ายบานี้ไล่ไปไล่มา กระต่ายตกน้ำน้ำจม เลย อ่า บาดนี้ นายพรานก็เลยโดดน้ำตาม จำน้ำกันเลย โผล่ขึ้นมากระต่าย กำลังบินได้บิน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 ขึ้นจากน้ำ
เอ้า
อ่าบาดนี้
กระต่ายคือสิมีปีก
ฟังนะนะกระต่ายบิน เออ บาดนี้ นายพรานเห็นกระต่ายกำลังเหาะบิน จับปืนคุยใจเพื่อนน่ะกระชากยิงปุ๊บ
เดี๋ยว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 
เนี่ย
มันคือสิยิงหรอกมันตกน้ำแล้วนั่น
ปืนปืนวิเศษ
โอ้ยวิเศษกับวิเศษโพดดอก
อืม
ตัวอีหลีว่ะโอ้
นี่นี่หาตัวเด็กหน่อยโอ้หนีก่อนดอก
นี่ยัง
นี่ก็ดอกเข้าไปปะปะ
เอา
ไปหาเล่นหม้องอื่นเรา
ถ้าว่ากูตัวกูแม่กูว่าเองอย่างมันน่ะ
ไปไปเรา
หมายบอกซื่อๆนี่แล้วเนาะ ไป
เออ บ่มีเวียกบ่มีหยังไงเลยบ่ได้มาเจ็บอยู่ เสียเวลา